มาเล่นน้ำทะเลขายพอดีขายของได้แล้วครับ
โอ้ มื้อนี้มาเล่นน้ำทะเลบ่ลูก เย็นบ่ครับน้ำเย็นบ่
เย็นครับ
โอ้เนาะครับพี่น้องพอดีมื้อนี้ หลังจาก ขายของแล้วเนาะครับเนาะ เลยพา อ้ายโบ๊ท มาเล่นน้ำ ในความรู้สึกของเด็กน้อยก็ว่าเป็นทะเลนะครับเนาะแต่ว่า อันนี้ก็คือเขื่อนกักเก็บน้ำ ห้วยโพงนะครับเขื่อนขนาดใหญ่ ครับ
น้ำมองนี่อุ่นเด้
ครับผมอุ่นบ่ลูก
ครับ แต่มองพี่ โคตรเย็นเลย
ครับความสุขของลูกเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่
มองนี่มันหอมมันก็เลยอุ่น
ว่าแต่ลูกรู้สึกดีเนาะครับเนาะ พอดีวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยมาขายของซอยพ่อนะครับ ขายกับเขาวันนี้น้องวดขายดีป่ะครับ
ดีครับ
โอ้ยขายดียังไงบ่ลงรถจักเกีย <laughs> ตัวก็หลาย
บดี
อันนี้ก็พ่อได้ขายนะครับพี่น้องก็บ่ปานใดดอก ขอให้พี่ให้น้องได้กินน้ำแน่ผมได้ขายแน่ เนาะครับเนาะพ่อได้ลูกได้เต้าได้ค่าขนม ค่านมลูก มันได้ตกกันลูก หันผู้ได้เปียกนางหลังเด้อ
เออ
<laughs> โอ้นครับอ่างเก็บน้ำห้วยโพงโพดนะครับตอนบน เขื่อนก็บ่ถือว่าใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าความรู้สึกของลูกของหลานของเด็กน้อยครับก็ว่า
เย็นสบาย
ทะเลของเขาเนาะครับเนาะ บ้านเขากับภาคอีสาน อยู่ห่างไกลทะเล เดี๋ยวมีโอกาสพ่อกสิพา ไปทะเลจริงๆ ใหญ่มาก
เย้
สุดลูกหูลูกตา
เย้ไปขึ้นนางบีมันบ่
ครับไปขึ้นน้องเบียมลูก จังน้อยหลักสิเป็น โบ๊ท ดังจังน้อยกับพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กสิขึ้นน้องบีมมาลูก พ่อกสิพาหลาไป กับน้องบาส
ลายง่ายแห้งกดหายเยอะ
กับแม่ ตาก็กล้าแสดงออกตลก ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดติดตามให้หลายๆตัว
พ่อแบบ อันนี้ลายยืนอยู่นิ่งๆเหมือน โตห้องถึงน้ำพัดแบบนี้เลยไหม
แม่นบ่
เขายืนอยู่นิ่งๆเขาเหมือนโตพัดเลย
แม่นบ่
แบบน้ำมันคือ
น้ำมันหลายแต่ลูกฝนมันตก ฝนตกมันเติมน้ำในเขื่อนพอให้พี่ให้น้องได้เฮ็ดเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนตะลูก ตอนเฮามาพูนนะครับตอนมา ลงไปเล่นอยู่พูน
ตอน
เกือบได้ครับเนาะ
มาตอนแรกมันอยู่ซ้ำนี่
มันเป็น อันนี้มันเป็นถนนเก่า เขาเจ้ามาเฮ็ด
พ่อ
ตัดถนนใหม่นะครับพุ่นคือถนนเส้นใหม่
ตอนมามันอยู่ซ้ำนี่
อันนี้ เป็นถนนเส้นเก่าครับที่เฮายืนอยู่นี่
พ่อตอนมามันอยู่ซ้ำนี่
ครับ
แต่ว่าฝนตกมันก็เลย
ฝนตกมาน้ำก็หลายพี่น้อง
พ่อมองงานไม่จบแล้วสิ
วายมีหอดจระเข้ เอาขึ้นรถเด้อไปขึ้นมาจระเข้กิน
บ่พุ่นฟังคุณแม่
ฟังคุณบ่ โธ่ โอ้อันนี้ก็กว้างใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะพี่น้อง
อู้ภูเขา
ครับ อันนั้นก็เป็นภู
ถ้าเราไปพูดเป็นผู้แท้
เป็นภูใส่ลูก
เฮ้ยยังอ่ะ ส้มโส
โอ้ยต้นหญ้า นี่ดมมาใส่ม่องใส่ถืองูเหลือมถุนตัวใหญ่หนึ่ง
โอ้
งูเหลือมถือม่องนี่ดม พ่อไปลูก โอเคไป ฮะ โอเคเนาะฝากพี่ฝากน้องลูกเอา
จังเลยก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ไลค์กดกระดิ่งให้บทบาทในบัตรทงด้วยนะครับ
เอาขอบคุณครับเป็นลูก
ขอบคุณครับ
เฮ็ดดีๆเนี่ยให้พี่ให้น้องเขาเห็นใจในลูก
ขอบคุณครับ
ครับผมและต้นชาติของบดนะครับเด้อบดบาทเด็กปันทง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องล่ะครับกดติดตามให้น้องบดแน่ขอบคุณครับ